โย่เอาเลยครับสวัสดีครับวันนี้พวกผมจากไกลใน channel นะครับผมมันเอ่อในคลิปนี้นะครับเราอยู่ใน channel ของ CatTer GameZ นะครับ ขอบคุณที่ให้สถานที่มาทำการทุยไม่ใช่คีนะครับอ่าสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาโปรโมท channel ให้เขานะครับ ซึ่งเขาเป็นคนที่ทำ channel ที่ดีมากเลยนะครับ แต่ว่า คนไม่ค่อยรู้จักเขาอยากให้ผมอยากให้ทุกคนมันรู้จักมากด sub มาดูคลิปเขาจริงๆนะครับ เพราะว่าแต่ละคลิปเขานี่ดีๆทั้งนั้นเลยนะเพราะว่า อืม อัดลื่นมากนะครับ ลื่นกว่าของผมอีกนะ ดูนี่ อ่า สมมตินี่ใช่ไหม ปิดเสียงแป๊บหนึ่งครับ อืม เน็ต เน็ต โอเค ดูเขาอัดดิ โคตรลื่นนะครับ เสียงนี่ยังหล่อนะครับ มาดูครับไปมาฟัง
ช่วงแรกๆจะง่าย ส่วนจะยากแบบนี้นั่นแหละ
อ่าประมาณนี้ครับตัดต่อคลิปได้ดีมากนะครับผม
เก็บการ์ด
แล้วก็กรอบคลิป เอ้ย ไม่ใช่ เออ กรอบคลิป แล้วก็ปกคลิปนะครับ มีทุกอย่าง ครบพร้อมเสร็จสรรพนะครับผม เป็น channel ที่ดีมากนะครับ มีสอนโกงด้วยนะครับ ใครสายโกงดีมลีกช็อกเกอร์ก็มาทางนี้ได้นะครับ <laughs> เขียก็มีสอนทำไมครับ มีแจกนู่นแจกนี่ แจกเลมโบกินี่ ทุยไม่ใช่ มีรีวิว mod สอนลง mod เวลาเดินจะมีขี้ เอ้ย จะมีไฟตามหลัง <laughs> มุกเหี้ยอะไรกูเนี่ย แล้วก็มี intro นะครับ อืม คลิปนะ คลิป คลิปที่ลงแรกๆ สองเดือนที่แล้ว เป็นวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนนะครับ ซึ่ง อ๋อ เขาสร้าง channel ได้ สองวันนะครับ ค่อยลงคลิปนะครับ ก็ปกเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากครับ by ผมเองนะครับ เพราะว่าเขา เป็นคนที่มาอุดหนุนผมนะครับ นี่ใครอยากได้ นี่ ขอบคุณมากนะครับที่ทำแบนเนอร์ by ผมนะครับ อืม นี่แล้วก็มีสอนสร้างอะไรต่างๆนะครับ อยากให้ทุกคนมาดู channel นี้มากครับ เป็น channel ที่ดีนะครับ ตั้งใจทำคลิปนะ มีความพยายามสูงนะครับ อะไรเนี่ย แจกบวกรีวิว Minecraft สี่ ศูนย์จุดสิบสี่จุดสาม ภาคไทยนะครับ ยอดวิวที่ แปดสิบสี่ นะครับ ก็ยอด Subscriber อยู่ที่ ยี่สิบเก้า คนนะครับ ผู้ติดตาม ยี่สิบเก้า คน แล้วก็ยอดวิวนะครับ หรือว่ายอดคนดูนะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบเอ็ด ครั้ง ครั้ง ครั้งนะครับ อืม ให้คุณนะครับ กด Subscribe นะครับ ไม่ ไม่ใช่ดิ อย่าเพิ่งกดเลิกติดตาม นี่ก็จะมี เยอะแยะมากมายนะครับผม มาดูกันได้นะครับ โอ้ยเหี้ยออก <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel นี้ แล้วก็ Channel ผมด้วยนะครับ ก็ อยากให้ Channel นี้ซับเยอะๆนะครับ คนดูเยอะๆ อยากให้ทุกคนได้รู้จัก Channel นี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม โดยครับ ใครที่อยากได้แบบนี้เช็ดโปรโมทอย่างนี้ครับ ติดต่อมาได้นะครับผม โดยของจริงแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกมีอีกมีอีกเนี่ย ใครที่อยากใครที่ยังทำปกคลิปสวยๆไม่เป็นนะครับ นี่มาดูแนวนี้ได้นะครับ อืมเขาสอนทำปกคลิปนะครับผม
ครับก็กราบสวัสดีครับ
อย่างสวยอย่างงามนะครับ แจก Photoshop Touch ด้วยนะครับ ใต้คลิปเลยนะครับ ไปดูกันได้นะครับ โดยครับ แม่งโดยหลายครั้งไรสัตว์